การไหว้เจ้าที่เจ้าทางเป็นความเชื่อและสืบทอดกันมา ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ คือการไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เป็นการไหว้ขอบคุณ เป็นการไหว้ขอขมา ในสิ่งที่เราเคยล่วงเกินท่าน และขอบคุณที่ท่านช่วยปกปักรักษาคุ้มครองดูแลเรา และที่ทางที่ทำกินของเรานะคะ ก็วันนี้แอดจะพาเพื่อนๆมาไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงหลังปีใหม่แล้วนะคะ ปกติการไหว้เจ้าที่ที่ดินที่ทำกินจะไหว้หลังจากเราเก็บเกี่ยวเสร็จนะคะ พอดีว่าแอดก็ไม่ได้ไหว้ก็เลยเวลามานานนะคะ สิ่งที่เราเตรียมนะคะ ก็จะมีอาหารคาวหวานนะคะ แล้วแต่ที่เราสะดวกเตรียม แล้วก็ธูป9ดอกเทียน2เล่มนะคะ เทียน2เล่มจุดตรงพาข้าวนะคะ แล้วก็เทียน9เล่มจุดเพื่อบอกกล่าวนะคะ ก็ให้เราตั้งนะโม3จบนะคะ แล้วก็กล่าวว่า อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พระภูมิเทวา นะมามิหัง ก็3จบนะคะ จากนั้นก็ให้เราบอกกล่าวท่านบอกชื่อเรานะคะว่าเรามาขอไหว้ท่านเพื่อขอบคุณเพื่อขอขมา ที่ท่านได้ปกป้องคุ้มครองช่วยดูแลเราขอบคุณที่ท่านให้เรามีที่ทางที่ทำกินนะคะ ก็ขอโชคขอลาภขอความเป็นสิริมงคลนะคะ ได้เลยนะคะ ก็จริงๆเจ้าที่เจ้าทางที่ทำกินของเราอาจจะเป็นบรรพบุรุษของเรานะคะ ก็ได้แล้วก็เป็นเจ้าที่เจ้าทางที่อาศัยปกปักคุ้มครองภพภูมิตรงนี้นะคะ เราก็บอกกล่าวท่านขอบคุณท่านนะคะ ที่ทำให้เรามีที่ดินที่ทางได้ทำมาหากินนะคะ ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ปกติที่นาแอดนะคะ แอดจะไหว้ทุกปีค่ะ ก็ก่อนลงทำกินนะคะ แล้วก็หลังเก็บเกี่ยว แอดจะไหว้นะคะ บางครั้งก็จะมีเหล้าไหไก่โต ส่วนมากคนโบราณท่านจะนิยมไหว้เหล้าไหไก่โตนะคะ แต่ตอนนี้แอดก็ไหว้ธรรมดาก่อน แต่แอดจะไหว้อีกครั้งหนึ่งเพราะแอดได้สัญญากับบอกกล่าวท่านเจ้าที่ไว้แล้วนะคะว่า แอดจะไหว้เป็นพวกปลาพวกเป็ดไก่เป็นไก่เป็นอะไรเป็นเหล้าไหไก่โตนะคะ อีกครั้งหนึ่งเพราะแอดยังไม่สะดวกนะคะ ก็เราก็ปล่อยนะคะ ปล่อยให้ธูปหมดเทียนหมดนะคะ จริงๆการไหว้เจ้าที่นะคะ ของที่เรานำมาไหว้เราสามารถนำกลับไปทานได้นะคะ เพราะท่านเป็นเจ้าที่เป็นเหมือนลูกเทวดาไม่ใช่สัมภเวสีนะคะ เราสามารถจุดธูปขอหวยได้ที่ดินของแอดนะคะ เจ้าที่ท่านจะให้หวยแม่นนะคะ ทุกครั้งที่แอดมาไหว้ แอดจะเอาธูปหวยมาจุดตลอด แล้วก็หวยจะเข้าตลอด ให้สังเกตนะคะ ไม่เข้าหวยลาว ก็จะเป็นหวยไทยนะคะ ที่ท่านจะให้ รอบนี้หวยลาวไม่เข้านะคะ น่าจะมาหวยไทยค่ะ อันนี้แอดก็ ไหว้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ ก็แอดก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆที่ไม่เคยไหว้ลองไหว้ดูนะคะ จะทำให้เราทำกินได้สะดวก มี เงินมีทองเพิ่มมากขึ้นนะคะ ผลผลิตพอที่จะไม่ได้ก็ได้นะคะ ได้เยอะ แอดก็ทำมาแล้วนะคะ แอดก็เลยมีความเชื่อแบบนั้น แอดก็เลยนำสิ่งดีๆมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอตัวขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมแอดมาตลอดนะคะ ก็สวัสดีนะคะ